นะซึ่งจริงๆแล้วคุณค่าของการทำกุรบันนี้ มีมากเลยนะและง่ายๆว่าใน หะดีษก็ดีในบรรดาการอธิบายของอุลามะก็ดีนี่มีมาก หนึ่งมันรุวิยานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอนมังกานะละฮูซาอะตุนฟะลัมยุดฮิฟันยะมุตอิงชาอายะฮูดียันวะอิงชาอะนัสรอนียัน เชิญร่วมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างปอโนสติศาสตร์ ได้ตามเลขบัญชี นะซึ่งจริงๆแล้วคุณค่าของการทำกุรบันนี้ มีมากเลยนะและง่ายๆว่าใน หะดีษก็ดีในบรรดาการอธิบายของอุลามะก็ดีนี่มีมาก หนึ่งมันรุวิยานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอนมังกานะละฮูซาอะตุนฟะลัมยุดฮิฟันยะมุตอิงชาอายะฮูดียันวะอิงชาอะนัสรอนียัน นะฟังบทเรก่อนนบีว่าใครที่มีความกว้างกว้างก็คือมีความสามารถ บ้านเราว่าอย่างเบียร์เลยเนาะ นะที่จะทำกุรบันนี้ ฟะลัมยุดฮีแต่เขาไม่ทำ นะนบีชายเลยคนคนนั้นฟันยามุตนบีว่าไปตายซะเลย <laughs> แต่บ้านเราว่านั้น ไปตายซะไปนบีว่าตายเพื่อละอิงชาฮะอิงชาอายาฮูดียันว่าอิงชาอะนัสรอนียันถ้าต้องการนี่เป็นยาฮูดีเป็นยิวก็ไปตายเป็นยิวนะถ้าต้องการจะเป็นนัสรอนีก็ไปตายในสภาพนัสรอนีนบีชายปานนั้นเลย เนี่ยแสดงว่า มันก็ สุนัตมุอักกัดนี่นะเกือบที่จะวาญิบลาวเรื่องกุรบันนี่ยังเต็ดนะ <laughs> มันเป็นสุนัตมุอักกัดนะมุอักกะดะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เราถือเนี่ย ก็เกือบที่จะวาญิบเหมือนกันนะ เอซาอะนี่กว้างกว้างปือลาวรวยปือลาแล้วบางคนว่าจานเบิ่มอาไม้ไอ้ไรนี่ คิดปันเดรวยนั่นเนาะ ถ้าสมมุติ เราเอาเบียร์มาทำกุรบันเสียส่วนหนึ่ง 3-4 พันนี่ แน่นอนวันรายาอีดินอัตฮาวันรายายี่ แล้ววันตัชรีกอีก3วันนั้น นะวันรายาวันที่10แล้วนะซุนฮิจญะห์ วันที่11 12 13รวมกันแล้ว4วันไม่ใช่ ใน4วันนั้นถ้าเราเอาเบียร์เสียมา 3-4 พันมาทำกุรบันนี่แน่นอนใน4วันนั้นนี่ ไม้บานได้อยู่ไม้เสือได้ใช้ไม้อาหารได้กินเดือดร้อน นั่นเลยนั่นเลย ยังบางไม้ปะนั่นเลย ถ้ายังแสดงว่าไม่ต้องทำกุรบันเอาเบี้ยไว้จ่ายเสียวันนั้น เอ๊ะถ้าคิดตรงนี้นะว่าฟองบัวเรามัดจุกเซโซไปโกงนี่ นะว่าเซวันนี้นี่ไม่อดแน่ แสดงว่าถ้าผมมองภาพรวมแล้วนี่ บัวเรานี้ก็เรียกมีความสามารถกันทุกคนนั่นแหละ นะ มีความสามารถเลยนะถือว่า แต่ว่าที่เราว่าเบียร์เรามันฮิตหนึ่งมันฮิตว่าของนายโคดอกนะของนายโคนั้นหมากว่าของนายโคดอกแต่ว่าถ้าว่าคิดจริงๆแล้วเรามีความสามารถทุกคน เนี่ย ถึงถ้าเคยไม่ทำนั่นเลยนะนบีลายนบีจิกเลยนบีว่าไปตะนะไปตายในสภาพเป็นยะฮูดีก็ไป นะเป็นสภาพนัสรอนีก็ไป ข้อนั้นไม่เป็นปัญหาเลยนะ ไม่เป็นปัญหาอะไร และอันอานะซินวะอันอาลียินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะฮุมากอลาหะดีษรายงานจากไซดนะอานะห์และก็ไซดนะอาลี บอกว่า กอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาฮุชิรันมุมินูนมินกูบูริฮิม เมื่อใดที่อัลลอฮฺตะอาลาขับไล่บรรดาคนอย่าว่าขับไล่เลยนะคือให้บรรดาคนมุมินทั้งหลายนี่ฟื้นคืนชีพจากหลุมฝังศพกูโบเดินทางไปตรงประดังมาชาตินะ พอฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากหลุมฝังศพยากูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวประกาศว่ายามาลาอิกาตี โอบรรดามาลาอิกัตของฉันเอ้ยอัลลอฮฺว่า ลาตุมชูอิบาดีรอจิลีนา สู้ทั้งหลายอย่าให้บ่าวของฉันนี่เดินไปตรงประดังมาชาติด้วยกับตีนเปล่า เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาประกาศบอกมาลาอิกัต บัลอาร์กิบูฮุมอาลานายาอิบิฮิม แต่ว่าให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ย ทำให้บ่าวของฉันนี้ ได้ ขี่ยานพาหนะไปเลย ไปตรงประดังมาชาน ฟาอินนะฮุมยะตาดุรรุกูบาฟิดดุนยาอัลลอฮฺตะอาลาบอกกับมาลาอิกัตว่าเพราะแท้ที่จริงแล้วบ่าวของฉันทั้งหมดนั้นตอนอยู่บนโลกดุนยานั้น อาดัตของเขาปกติวิสัยของเขาก็คือเคเครื่องเคมาตลอดล่ะ นะอยู่บนโลกดุนยานี่ ไหนล่ะ กานาฟิลิปติดาอีซุนบูอาบีฮิมมารกาบะฮุม ตอนที่อยู่ในซุนบีในกระดูกสันหลังของปะซึ่งเป็นก็เรียกอาลัมบุเนอาลัมซัดรอเชียอสุจินั้นอยู่ที่กระดูกสันหลังของปะ กะขี้หลังปะอยู่แล้ว ซุมมาบัตนูอุมมิฮิมมารกาบะฮุมหลังจากนั้นก็คืออะไรเป็นยานพาหนะของเราที่ขี้ล่ะตอนอยู่ในพุงหมาก็คือพุงของหมานั่นแหละ เป็นที่ขี้ ที่อยู่ของเราแล้ว ฟาฮีนาวะลาดัตฮุมอุมมุฮุมพอกานะที่ว่ามาเราเกิดมาแล้ว ฟาฮิจารุอุมมิฮิมมารกาบุฮุม อะไร ตักของมาก็เป็นมัรกับเป็นยานพาหนะให้เราขี้ล่ะ นั่งตักมาอยู่หลายปีเหมือนกันเลยนะ <laughs> ล้างขี้ซี่เหี่ยวอะไรต่างๆอยู่ อิลายาติมุรริโดจนกระทั่งวันนัว ปนไว้ที่จะให้ดื่มนมนูถ้าว่าดื่มนมอยู่เลยเลยก็หานอนตักมา ตักมาก็เป็นเครื่องเคยานพาหนะเรา พอหลังจากที่ทำทายตุ่มนุ่มแล้วไม่นอนตักมาแล้วซุมมาอูนูกูอาบีฮิมมารกาบะฮุมหลังจากนั้นต้นโคของปลาลาเป็นยานพาหนะปลาที่เครลาแล้วเบก เอวมังต้นโคมัง เบกผ้า หลังจากนั้นซุมมันปรสูวันบิกอลูมารอกีบุฮุมฟิลบารอรีวัสซุฟูนูวัซซาวาริกูฟิลบิฮารีพอหลังจากเติบโตแล้วที่นั่นเคมาเคลาเคอูฐเคเรืออะไรต่างๆเป็นยานพาหนะเรา เราขับขี่มาตลอดไหมเยอะ ตามมารุนเราก็หาขี่รถพารถไปนู่นไปนี่ วะฮีนามาตูพอตอนตายแล้วได้ขี่ละมา ฟะนากูอิควานิฮิม นะต้นโคบรรดาพี่น้องก็เป็นเครื่องขี่ของเราล่ะนะก็เบรกไปลุมฟังศพ มันได้เดินบ่เรานี่นะตายเลยก็นะเปื่อนยังเบรกอยู่เลยนะขับผ้าไปเหล่านะฟัง กอมูวะฮีนะกอมูมิงกูบูรีอิมพอตอนที่ฟื้นคืนชีพจากกูโบลาตุมชูฮุมรอจีลีนะเฮมาลากัดของฉันทั้งหลายอย่าให้บ่าวของฉันทั้งหลายนี่ไปตรงประดังมาชาติในสภาพที่เดินตีนไป นะฟาอินนะฮุมยาตาดุรุกูบาวะกอดดิมูนายาอิบะฮุมนะเลยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าโบนั้นนั้น
เชิญร่วมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างปโนสติศาสตร์ ได้ตามเลขบัญชี
นะบ่าวของฉันเล่านี่นี่อยู่บนดุนยานี่เข้มาตลอดนั่นแหละ นั่นพ่อฟื้นคืนชีพจากกูโบนั้นนะให้นำนายาเอฟก็คืออุดฮิยะกุรบันของพวกเขาเล่านั้นที่เคยทำมาเป็นยานพาหนะให้กับเราในการเดินทางไปสู่ท้องประดังมาชาติ นะเราอย่าพ่อเพียงเลยนะก็ให้ทำทุกปี เดี๋ยวเราว่าอีซาไล่กันแหละนี่ของฉัน <laughs> ปีเหลียวนุกันหนึ่งเหลียวนะปีนี้แล้ว ทำผู้รู้แล้วของปีเหลียวไม่รู้ว่านิ่มกินซะเลยไหม <laughs> ปลวกกินซะเลยไหมนะก็ทำไว้เลย ทำไว้เลย พูดถึงมันเป็นสุนัตที่ว่าชายให้ทำที่ว่าต่างวาระต่างกรรมต่างการกระทำกันได้พี่ นะมันไม่เกี่ยวพันอะไร นะคำมันได้ผลบุญกุรบันแต่ไม่ได้ผลบุญเกกะ นะเลยนะ มันก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเกกะสติกะ นะสุนัตในตัวของเราเองนี่นะทำเกกะเสียก่อน นะ ไอ้ก่อนหลังนั้นถือว่าได้ทั้งสองนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเราคิดว่าอาจารย์ได้ทำเกกะก่อนมันบายใจแล้วนะมันไม่ที่ผูกพันอยู่กับตัวเราคนนั้นแหละ ดอและอีกหะดีษหนึ่งเลยอัซซิมูดอฮายากุมฟาอินนะฮาละซิรอติมาตอยากุมนบีว่าให้ตะซีมให้ความสำคัญกับกุรบันและเพราะมันจะเป็นยานพาหนะให้เราขับขี่ในการข้ามสะพานซิรอต เนี่ยด้วยกุรบันของเราเดินทางไปตรงประดังมาชาตินะด้วยกุรบันของเรา นะเป็นยานพาหนะในการข้ามสะพานซิรอตนะ เลยก็ ถือว่า มีผลบุญคุณค่าที่ว่ามากมาย นะเราอาซัมตั้งใจเอาไว้เลย นะส่วนหนึ่ง 3-4 พันนี้ถ้าพูดถึงแล้วนี่เราไปจ่ายอย่างอื่นเสียก็หามากว่านี้ปะนั้นแหละ นะไรไม่ไรก็ ดอนะผลบุญคุณค่าที่เราทำก็หวังที่จะได้รับผลบุญในวันอาคิเราะห์ คือถ้าเดี๋ยวนี้มันจะไปพัวพันกับครอบครัวดู เอาสมมติว่าพวกเรานี้ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วไหมเยอะ บ้านหลังหนึ่งครอบครัวหนึ่งปะเนี่ยเป็นครอบครัวครอบครัวครอบครัว ถึงในครอบครัวบุคลากรกี่คนล่ะ ถ้ามีความสามารถทุกคนนั้น เนาะก็คือมีเบี้ยส่วนนี้มีความสามารถทุกคนนี้ชาโรชายทุกคนนั่นแหละให้ทำ แต่ถ้าในครอบครัวหนึ่งมีคนหนึ่งคนใดทำ ในครอบครัวนั้น แสดงว่าบุคคลอื่นที่ไม่ทำนั้น พลอยบงเบงก็เรียกว่า <laughs> ได้บงเบงหางได้พลอย พลือละการที่นบีชายหวังต้นต้องทำเลย ยารอซูลัลลอฮ์เนี่ยนายโกทำเลยนี่จานอยู่ครัวเดียวกับนายโก <laughs> กายก็ว่าพลอยแล้วตรงนั้น ถามว่าได้ผลบุญไหม หาเล่คนที่ทำนี่เลย ถ้าคนที่ทำนั้นมันเนียดเพื่อบู้เรากันบู้ครอบครัวนี่นะนี่แหละนะส่วนของฉันหนึ่งนี่แหละนะคือกุดบันของฉันนะให้กับตัวฉันและคนนั้นคนนั้นคนนั้นนะป้ามันหน่องมันบังมันนั่นคนนั้นคนนั้น แสดงว่าผลบุญได้กับตัวเราก็คือเต็มที่อยู่แล้วคือหนึ่งแต่พอเราใส่กับไปอันดาริปาโดเสียนงเสียนงเสียนงอันคนนั้นจากคนนั้นคนนั้นใส่พวงหายนั้น โบในครอบครัวนั้นพลอยได้รับผลบุญบงเบงกับเรากัน นะนี่แต่ถ้าครอบครัวไหนทางครอบครัว ไม่มีการทำเลยนั่นเลย ตรงเนี้ย พลือละป้ามันหมามตามเอ๊ะไม่รู้เลยเหลือเต็มหมามันเลย <laughs> สมมติว่า ถ้าในครอบครัวหนึ่งเราไม่มีใครทำสักคนหนึ่งเลยเนี่ยแสดงทางครอบครัวนั้นแหละทางมีความสามารถนบีชายว่าฟันยามุสอิงชาอายะฮูดียันวะอิงชาอานัสรอนียัน เนี่ยเพราะนั้นอย่างหน่วยสุด นะเราอยู่กัน4-5 คนนะสมมติว่าเอ๊ะถ้าเอาตกคนกับไม้เบี้ยปนีก็ได้มาเราหุ้นกันนะ ไม่ใช่หุ้นผือเราโคนี่ นะแต่เดี๋ยวว่างัวตัวนึงก็ปันเจ็ดส่วน นะเราไปเอาส่วนหนึ่งส่วนก็เรามาปันลูกเจ็ดลาปนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าเราโคพลนี่ไม่ซะเอามาปันหนึ่งมึงมาบ่าวมา500นะให้ประกอบ3-4 พัน นะแต่ไม่ใช่ว่า ก็แบ่งมาเจ็ดส่วนแล้วเราเอาส่วนหนึ่งนั้นในส่วนหนึ่งนั้นเราไปทำเจ็ดลาวันนั้นไม่ใช่นะ มันไม่ได้เลย เนาะพอเข้าใจเลยนะ นั่นอย่างหน่วยสุดในครอบครัวของเรานี้ต้องให้ได้ทำสักคนหนึ่งนะฮะบี ซุมมะกอละวัลลอฮุอาลัม